สวัสดีครับร้าน I Do for Idea สาขาลาดพร้าวนะครับ ที่มือของผมเนี่ยก็คือเป็นขวดน้ำเก็บความร้อนความเย็นขนาด สิบสี่ ออนซ์นะครับ วันนี้เราจะทำการสกรีนนะครับ ด้วยเครื่อง ยอดนิยมนะครับ เราไม่ได้ใช้ตัวเครื่องรีดร้อน เราเอาเฉพาะกล่องควบคุมเนี่ยสามารถถอดมาได้นะครับ เดี๋ยวทำยังไงเรามาดูติดตามตอนต่อไปนะครับ ก่อนอื่นเราจะต้องปริ้นภาพของเรานะครับกลับซ้ายไปขวาแล้วก็มาแปะบนนี้ นะครับ หลังจากที่เราปริ้นภาพเสร็จเรียบร้อยเป็นกระดาษ sublimation นะครับ อย่าลืมกลับด้านซ้ายไปขวาให้เรียบร้อย แล้วเราก็มาแปะที่ผิวของตัวขวดน้ำนะครับ หลังจากที่เรา คลุมรอบของตัวผิวขวดน้ำแล้วยึดด้วยเทปกันความร้อนนะครับ เราก็จะมาใส่ในโมตัวนี้ได้เลย ครับ ก็เรา ได้อุณหภูมิกับเวลาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เราก็สวมเข้าไปในขนาดของโม แก้ว นะครับ เราใช้ขนาดของโมแก้วหกออนซ์ได้เลยนะครับ แล้วก็รัดให้แน่นนะครับ กดปุ่มขวามือ ครับ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาดูชิ้นงานกัน เราต้องทิ้งไว้ให้เย็นสักพักหนึ่งแล้วเราก็แกะชิ้นงานเลยนะครับ นี่ภาพสวยงามมากเลยนะครับ เดี๋ยวเทปกาวก่อน เรียบร้อยนะครับ สีสดมากเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ปิดฝา พร้อมใช้งานได้ ครับ ก็ ถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับร้าน I Do for Idea สาขาลาดพร้าวด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ